สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะนำทุกท่าน มาเยี่ยมชมวัดที่มีความเป็นมาอันยาวนานอีกวัดหนึ่ง นั่นก็คือวัดสักใหญ่ วัดสักใหญ่เหมาะแก่การขอพรเรื่องการงาน การค้าขาย คนที่ทำธุรกิจล้มเหลว ให้มาขอพรพึ่งพระรัตนตรัยจากที่แห่งนี้ ด้วยการนั่งสมาธิ สวดมนต์ ขอพรจากหลวงพ่อใหญ่ วัดสักใหญ่เคยเป็นวัดร้างมาก่อน เดิมเป็นวัดเก่าแก่ตั้งอยู่ริมคลองสักใหญ่ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แต่ถูกทิ้งร้างในเหตุการณ์เสียกรุงครั้งที่สอง ชาวบ้านและพระสงฆ์ถูกเกณฑ์ต้อนไปด้วย จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2317 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงนำทัพกลับมาจากหัวเมืองทางเหนือคือเชียงใหม่ แล้วก็มาพักทัพบริเวณวัดสักใหญ่ และได้อัญเชิญองค์พระพุทธรูปหลวงพ่อสุโขทัยมาด้วย แล้วทรงทอดพระเนตรเห็นว่าวัดสักใหญ่เป็นวัดร้าง ทรงโปรดให้บูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และทรงให้ประดิษฐานองค์หลวงพ่อสุโขทัยที่วัดสักใหญ่แห่งนี้ เราจะพาทุกท่านมาชมอุโบสถของวัดสักใหญ่กันครับ พื้นที่บริเวณอุโบสถกว้างขวางมากเลยนะครับ ตัวอุโบสถมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีความสวยงดงามมากๆเลยนะครับ จุดแรกที่ต้องมาขอพรกันก่อนคือพญานาคทั้งสอง ที่อยู่บริเวณบันไดโบสถ์ทั้งสองข้าง ด้วยพญานาคถือเป็นองค์ธรรมบาลพระพุทธศาสนา พญานาคคู่ขวาคือพลังชีวิต ส่วนพญานาคคู่ซ้ายคือความหมายของค้าขายดี ผู้คนนิยมนำไข่ต้ม9ใบมาถวายพญานาค จากนั้นให้สรงน้ำพญานาคหน้าทางขึ้นก่อนเข้าไปไหว้พระในอุโบสถ พระอุ้มบาทหน้าโบสถ์ก็เป็นอีกจุดที่ควรแก่การสักการะขอพรให้กินดีอยู่ดี เนื่องจากพระอุ้มบาทไม่เคยกลับวัดด้วยบาทเปล่า มีภัตตาหารกลับวัดเสมอนั่นเอง ถือเป็นเคล็ดลับอีกหนึ่งจุดในการขอโชค เข้ามาภายในอุโบสถ เราจะรู้สึกเย็นสบายมากๆ ในโบสถ์ยังประดิษฐานหลวงพ่อใหญ่ พระพุทธรูปสร้างขึ้นมาพร้อมกับการสร้างวัด เราจะสวดมนต์ขอพรจากหลวงพ่อใหญ่ องค์พระประธานในโบสถ์นี้ ขอตั้งหลักตั้งชัยใหม่ให้กับชีวิต เหมาะแก่การขอพรเรื่องการงาน การค้าขาย คนทำธุรกิจล้มเหลว ให้ตั้งสมาธิสวดมนต์ต่อองค์หลวงพ่อใหญ่ พระประธานขอพรดังตั้งใจ ผนังอุโบสถมีภาพวาดพุทธประวัติพระพุทธเจ้า ภาพวาดพระมหากษัตริย์ไทย และพระบรมธาตุที่สำคัญของเมืองไทยให้ได้ชม ก่อนลงจากโบสถ์ทางวัดได้เตรียมอุปกรณ์ให้เราได้ทำความสะอาด บุญที่ทำไม่จำเป็นต้องทำด้วยเงิน บริจาคของมีค่า แค่ใจเป็นบุญสละแรงสละใจให้เป็นทานทุกอย่างก็คือบุญ เดินมาด้านหลังอุโบสถมากราบปู่วรเชษฐานาคราชกันครับ มาทางจุดนี้คือศาลาหลวงพ่อสุโขทัย เป็นอาคาร2ชั้น มากราบขอพรหลวงพ่อสุโขทัยกันครับ ชั้นหนึ่งกราบบูชาพระพุทธเมตตา และถวายสังฆทาน ขึ้นไปชั้นสองกราบบูชา องค์พระพุทธรูปหลวงพ่อสุโขทัย พระพุทธรูปโบราณเก่าแก่สมัยสุโขทัย มีอายุประมาณ 600 ถึง 700 ปี พุทธศาสนางดงามมากครับ กราบสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและกรมพระยาเทพามาตย์สมเด็จพระราชมารดา พระเจ้าตากสินมหาราช ส่วนทางด้านนี้ให้ประชาชนจุดธูปเทียน กราบไหว้บูชาหลวงพ่อสุโขทัยทางด้านนี้ เป็นองค์จำลองเนื่องจากด้านบนศาลาหลวงพ่อสุโขทัยไม่สามารถจุดธูปเทียนได้นะครับ ทางวัดยังมีบริการนวดเส้นด้วยนะครับ วันหยุดนี้ยังไม่รู้จะไปทำบุญกันที่ไหน เราขอแนะนำวัดสักใหญ่ นนทบุรีใกล้กรุงเทพนะครับ และสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ